สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับผม ร่องมรสุมพาดผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศพม่า ภาคเหนือ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงนะครับ ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ประเทศไทยเรานี่ครับ จากที่มีฝนตกอยู่ก็สิมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะครับสำหรับภาคอีสานบ้านเรานะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มันก็ส่วนมากก็มีเมฆเป็นส่วนหลายนะครับ สิเห็นส่วนมากสีขาวๆก็เป็นเมฆชั้นสูงนะครับ แต่ว่าเมฆชั้นต่ำก็หลายคือกันนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศจังหวัดขอนแก่นนะครับผมก็ตอนนี้ก็พบกลุ่มฝนตกกระจายนะครับบ่ว่าสิเป็นจังหวัดเลยนะครับ หนองบัวลำภู ชัยภูมิ อุดรนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์ แล้วก็สกลนครเล็กน้อยนะครับผม เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับก็สิเห็นว่าตอนนี้ก็เพื่อนบ้านเราก็ฝนตกหลายคือกันนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนหลายก็ทั่วภาคอีสานล่ะครับผม แต่ตามจริงแล้วนะครับ อุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับในช่วงกลางวันเนาะ ส่วนในช่วงกลางคืนนี่ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม ครับก็อยากสิฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับบริเวณดังกล่าวคือภาคอีสานของเรานะครับระมัดระวังอันตรายนะครับจากฝนตกหนักแล้วก็ถึงหนักมากนะครับ แล้วก็ฝนตกสะสมนะครับ ซึ่งอาจเฮ็ดให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากได้นะครับ ในโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่าลาดเชิงเขานะครับหรือใกล้ทางน้ำนะครับผม ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง